สวัสดีครับท่านผู้ร่วมชุมนุมทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ชุมนุมออนไลน์อยู่ทางหน้าจอของ ThaiSpringForum นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่เราได้มาทำหน้าที่พลเมืองดีร่วมกันในการเติมปัญญาเข้าสู่สังคมเพื่อให้เกิดดุลยภาพในการทำหน้าที่ของทั้งฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายประชาชนในในชื่อไทยสปริงนะครับประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือรถรางคันนั้นชื่อปรารถนาหัวใจของเรื่องก็คือว่าตั้งแต่ระบอบทักษิณสถาปนาขึ้นนะครับแล้วส่งต่อมาสู่ร่างทรงหุ่นเชิดในปัจจุบันนี้ยังคงใช้วิธีการเดิมคือการกระตุ้นกิเลสของคนแล้วก็สร้างระบบอุปถัมภ์ขึ้นมาผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าโครงการประชานิยมนะครับ ต้องพูดกันให้ชัดว่าประชานิยมมันมีด้านที่เป็นคุณประโยชน์แต่ก็มีด้านที่เป็นโทษเหมือนกับหลายวิธีการนะครับแต่วิธีที่รัฐบาลนี้เอาประชานิยมมาใช้เนี่ยมันเป็นคุณหรือเป็นโทษกับประเทศไทย มันทำตามโครงสร้างของสิ่งที่เราได้คุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่ในตอนที่สองเราพูดถึงพฤติกรรมของระบอบทักษิณว่าพูดดี ทำเหี้ย เสียหาย ไร้ความรับผิดชอบ วันนี้เราจะมาหยิบยกบางตัวอย่างขึ้นพูดคุยกับผู้รู้ว่าประชานิยมมีคุณมีโทษอย่างไรและโครงการใดบ้างที่เป็นตัวอย่างให้เห็นเด่นชัดว่าเขาใช้ประชานิยมในทางสร้างประโยชน์หรือในทางมอมเมาประชาชนเช่นเคยนะครับเริ่มต้นกับสามผู้ประสานงานของ ThaiSpringForum พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรอาจารย์แก้วสนอาจารย์สวงอติโพธิครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ วันนี้เป็นตอนที่สามของไทยสปริงนะครับ เราให้ชื่อตอนว่า รถรางคันนั้นชื่อ ปรารถนา นะครับอันนี้เป็นชื่อ บทละครสมัยประมาณสักสองห้าหนึ่งหก นะที่เอามาเล่น ละครกันที่ธรรมศาสตร์ก็ดังทีเดียว เป็นเรื่องว่าเปรียบว่าในสังคมเนี่ย มนุษย์มันมีความอยากความต้องการ แล้วก็ถูกรถรางแห่งความปรารถนาเนี่ยพาไปสู่ชะตากรรมที่ ไม่สมควรนะฮะอับเฉาโชคร้ายต่างๆระบอบทักษิณเนี่ย การที่เขาจะ ดึงจิตใจของผู้คนพลเมืองเนี่ย ให้หลงไหลให้ยอมสวามิภักดิ์ได้เนี่ย เขาไม่อาจจะอาศัยแต่เพียง การสร้างความเกลียดชังเป็นไพร่เป็นอำมาตย์พี่น้อง เราเป็นไพร่เขาเป็นอำมาตย์เราต้องชนะ เราถูกกดขี่ไม่ใช่ มันต้องมี มีความหลงไหลมีความฝันมีผลประโยชน์ด้วยว่าระบอบนี้จะพาเขาไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า แต่นี้วิธีที่เขาใช้เนี่ยถูกเรียกว่าประชานิยม นะครับ มันเขาเอาอะไรมาให้ พี่น้องคนไทยเนี่ย นะฮะเพื่อจะมาขึ้นรถรางที่เขาเป็นคนขับ พาไปสู่ อนาคตเช่นไร นะฮะดูนะฮะก็มี มีหลายชนิดนะฮะ มี ฟรี Wi-Fi บ้านหลังแรกรถคันแรกเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ เอาละครับในแรกผมขอ เชิญกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์วสิทธิ์ เดชกุญชร กล่าวในฐานะผู้ประสานงานกับทุกท่านด้วยครับกราบเรียนเชิญครับ
สถานการณ์ปัจจุบันเป็น เป็นช่วงเวลาที่ เราควรจะทำความเข้าใจความรู้เนี่ยนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือไม่ใช่ว่า ลุกขึ้นวิพากษ์ว่าใครเขาทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องอย่างไรแต่ขาดขาดความรู้พื้นฐาน เพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์เนี่ย เราจะเชิญท่านผู้รู้ ท่านผู้นี้ท่านผู้ที่มีคุณวุฒิในด้านต่างๆกัน มาพบกับท่านผู้ชม ซึ่งคราวนี้ก็เป็นตาที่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 เราไปเชิญท่านอาจารย์อมมาสยามวาลาซึ่ง ท่านเป็นท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ เฉพาะทางด้านเศรษฐศาสตร์นะฮะที่ที่จะมาให้ความรู้กับเรา ผมมีโครงสี่สุภาพที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่เป็นโครงสี่สุภาพที่เขียนเป็นคำผวน เดี๋ยวจะอ่านช้าๆให้ฟังนะครับ ฝกตนมีชะค่าไหมหลูฝกตนคือฝนตก มีชะค่ามาชะขี้ ไหมหลูก็หมูไหลนะครับ หมบตะเหลนควรจะเป็นตอรอสระ หมบตะเหลนเฉนหมูท่านบัวหมบตะเหลนคือเหม็นตลบ เฉนหมูชูเหม็น ท่านบัวทั่วบ้าน เคลลนเคลคนลูไลเหยว เคลลนก็คนเลวเคลคนลูคือคู่คนเลวไลเหยวเลวใหญ่ ดอนเรือดต้องรอเรือ ดอนเรือดแท่นทั้งครัว หายร้าเหลืองมงดอนเรือดเดือดร้อนแท่นทั้งครัวทั่วทั้งแคว้นหายร้าคือหาร้ายเหลืองมงก็ลงเมือง ครับ นี่เป็นของเก่านะครับไม่ปรากฏไม่ปรากฏตัวผู้ที่แต่ง แล้วก็ผมท่องท่องโครงโครงนี้มาได้ตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่นึกดูกันแล้วกันนะครับขณะนี้ผมอายุจะแปดสิบสี่ปีแล้วครับโครงเก่ามากแล้วก็ช่างเหมาะกับสถานการณ์ภาวะการปัจจุบันนี้เหลือเกินยุคนี้กำลังเป็นยุคหายร้าเลืองมงนะครับ
เอานี้
ระหว่างที่เราไม่ได้พบหน้ากันนี่ เกิดการถวายสัตย์ แล้วก็สัญญากับประชาชนอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งก็คงจะทรยศกันต่อไป
ในชุดใหม่ฮะ
แต่นี้ผมไม่เกี่ยวนะครับแต่จันแก้วเขาโยนรูปนี้ให้ผมเอามาลง
รูปนี้ปรากฏในอินเทอร์เน็ตนะฮะผมเลยก๊อปเข้ามา ว่าเนี่ยปรับคอรอมอแล้วมีรูปนี้
ไม่รู้ว่าย้ายเข้าหรือย้ายออก ครับแต่นี้มี ย้ำเรื่อง โฆษณาหน้าด้านนะครับที่ขอร้องพี่น้องช่วยกันไปถ่ายโฆษณาพันอย่างเนี้ย นะแล้วส่งมานะเราจะมาชุมนุมกันให้มันรู้ว่าทั้งประเทศมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีคนส่งมาแล้วนะครับหนึ่งเมื่อวานซืนนะฮะเมื่อวาน อันนี้วิภานะริมถนนวิภาวดี เขาอยู่ดีเขาก็ปลาลบขึ้นมาเฉยๆนะครับ นะ เอาดื้อๆอันนี้ก็เรื่อง นะเรื่องคนพิการก็ขอขอปรากฏหน้าเอาอ่ะนะ นะอะไรก็ไม่ทราบอยู่ดีมากล่าวคำคมๆ นะ หาโอกาสเชียร์เยาวชนไทย การศึกษาพื้นฐาน นะไปนี่ที่เชียงใหม่นะฮะพวกส่งมาอีกมันที่ภูเก็ตยโส แม่ฮ่องสอนต่างๆผมว่ามีหมด
คืออย่างนี้นะฮะ พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้มีงบโฆษณาเนี่ยเป็นงบประมาณแผ่นดิน อยู่ตามกระทรวงต่างๆแล้วขึ้นคัดเอาท์แต่ละทีเนี่ย ผมเคยถาม เพื่อนๆอยู่สตงเขาบอกปีนึงเป็นร้อยล้าน ซึ่งในในทาง หลักวิชาหลักกฎหมายเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นท้องถิ่นนะฮะ พวกอบตเทศบาลอบจเนี่ยถ้าขึ้นรูปอย่างนี้เนี่ยนะฮะ โดน เรียกเงินคืนนะครับ เขาออกเป็นระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเลย เขาเรียกว่าเป็นโฆษณาส่วนบุคคล เป็นโฆษณาแฝง เพราะการการเอารูปเข้ามาโผล่โดยไม่มีปุ๋ยมีปีมีขลุ่ยอยากจะโผล่มาเพื่อจะ หาเสียงเนี่ยแล้วเอาเงินราษฎรเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องห้าม แต่บ้านเราเนี่ย อำนาจในการออกกฎควบคุมเนี่ยอยู่ที่กระทรวงการคลัง เคยมีดำริขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็ถูกบล็อกไว้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยก็ถูกเอามาใช้อย่างนี้หมด นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ขอเชิญพี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับ ท่านมีกล้องอยู่นะฮะไปถ่ายมาเลย แล้วก็ส่งมาเลยแล้วระบุเลยอยู่ที่ไหน แล้วเราจะรวมเป็นข้อมูลนะครับ แล้วเราจะต้องรณรงค์กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ให้ ทางการเนี่ยออกระเบียบห้ามสิ่งพวกนี้ซะ
ตามดูในในใน Facebook มีเขาบอกว่าเรานี่เป็นพวกประชาธิปัตย์หรือเปล่า นะนี่ฮะนี่ประชาธิปัตย์ก็ทำนะครับ
ปล่อยไว้ไม่ได้ฮะ ถ้าเผื่อการต่อสู้ทางการเมืองลามปามมาเป็นการใช้งบแผ่นดินโดยสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยจะพรรคไหนก็ช่าง